คณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้บริหารนะครับ จากโรงเรียนวัดอุดมรังสี นะครับ ก็ด้วยความห่วงใยต่อเพื่อนพี่น้องนะครับ ทางโรงเรียนและคณะสงฆ์เนี่ยก็เลยจัดถุงยังชีพพร้อมมี เงินสดจำนวนอาจจะไม่มากนัก แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เป็นทางเลือกนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผอ.นะครับ ได้เป็นตัวแทนของทางคณะสงฆ์และโรงเรียน นะครับ ได้กล่าว
ที่ท่านผอ.
เอาตัวแทนนะครับ เอาตัวแทนเชิญนะครับ เชิญครับ
ครับก็สวัสดี ครับพี่น้อง
แก่งเสือเต้น
ตำบลแก่งเสือเต้นเทศบาลแก่งเสือเต้น วันนี้คณะจากกรุงเทพนะครับจากหนองแขม มาทำกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ที่จังหวัดลพบุรีโดยการติดต่อประสานงานของ ที่พระมหาสมชายทิติปัญโย จากวัดอุดมรังสีท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอุดมรังสีร่วมกับ คณะครูโรงเรียนวัดอุดมรังสีโดยท่านผู้อำนวยการจิรพัฒน์สิริพนาภรณ์ครับผู้อำนวยการ แล้วก็พร้อมด้วยคณะครู นี้มากันด้วย ทั้งหมดประมาณ 30 กว่าท่านนะครับกรรมการเครือข่ายมาก ในถุง นะครับก็ประมาณ 20-30 ถุงน่ะอยู่ในนั้นน่ะมีนมมีน้ำมี ของจิปาถะนะครับซึ่ง ทั้งหมด เรา
ก็ต้องขอบคุณว่าที่ ทุกท่านเนี่ย ต้องรับภาระในกรุงเทพนะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยก็อยู่สบาย แต่เราก็ต้อง ทุกท่านได้ รับภาระความทุกข์ยากนะเราก็เป็นท่าน ถ้าบอกว่าทุกคนเนี่ย จะต้องท่วมทั้งประเทศเลยเนี่ย
ต้องยกตั้งไหมให้
เราไม่ได้มาเฉพาะฆราวาสนะครับมีพระมาด้วย ดังนั้นก็นิมนต์พระมหาสมชาย ได้มา
ขอแสดงความเห็นใจญาติโยมทั้งหลายนะที่ประสบ ภัยน้ำท่วม ซึ่งถือว่าเป็นภัยธรรมชาติ เราก็ไม่อยากให้เกิดแต่ว่าเมื่อเกิดแล้วก็ เราก็ป้องกัน อาตมา ได้ประสาน มาที่นี่โดยความประสงค์ของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนว่าอยากมาที่ลพบุรี ตามจริงก็มีหลายที่แต่ท่านผู้อำนวยการว่าอยากไปลพบุรี ก็เลยได้ประสานอาจารย์พระครู ก็เลยได้มาช่วยเหลือญาติโยมตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็เล็กๆน้อยๆก็เป็นว่าน้ำใจเป็นการให้กำลังใจ ญาติโยมได้สู้กันต่อไปนะทั้งฝ่ายพระสงฆ์ อาตมาก็มีส่วนร่วมกับท่านผู้อำนวยการ โลโกปถัมภิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลก น้ำท่าน้ำคลองเป็นรองน้ำใจเนาะแต่น้ำที่ไหนๆน้ำใจดีกว่าเพราะฉะนั้นก็มาให้กำลังใจญาติโยมลูกๆหลานๆเนี่ย นะต่อสู้กันต่อไปอย่าไปท้อถอยอย่าไปท้อแท้หรือทุกข์ ถ้าเราจะทุกข์เรามองคนอื่น บ้างบางจังหวัดมีมิดหลังคาแล้ว เมื่อกี้นั่งมามองหาน้ำท่วมไม่มีเลยว่างั้นนะก็บอกถ้ามันท่วมมากเราไปไม่ได้หรอก ใช่ไหมเมื่อกี้คุยกับโยมพหลโยมพี่โอว่าถ้าจะไปช่วยน้ำท่วมมันไปช่วยยังไง แบกของว่ายน้ำเข้าไปใช่ไหมไม่รอดเพราะนั้นเอาตรงเนี้ย เอาตรงนี้ได้ก่อนแล้วพอทางนู้นถ้าน้ำมันลดลงเราค่อยไปช่วยกันอาณาท้ายที่สุด ก็อำนวยพรให้ทุกฝ่ายนะท่านผู้อำนวยการครูอาจารย์ทุกคน เครือข่ายผู้ปกครอง และก็ ผู้ประสานงานที่พี่พหลพี่น้ำฝน และก็ญาติโยมพี่น้อง นะชาวลพบุรีที่นี่ของเราอำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงอภิบาลรักษาปัดเป่าภัยพิบัติทั้งหลายให้หายไปโดยเร็วพลันด้วยเทิน
ครับก็นมัสการพระเจ้านะครับท่านผอ.ท่านพหล นะครับแล้วก็ สายฝนแล้วก็ทีมงานนะครับ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้ประสบภัยนะครับทางน้ำของเทศบาลตำบลของพวกเรานะครับพวกเราก็ไม่มีอะไรที่จะขอบคุณนะครับพวกท่านนอกจากให้พวกเรานะครับยกมือขึ้นแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครอบครัว
เหม็นขี้หมา
ขี้หมาขี้เป็ด